นี่ครับผมเข้าเกมมาก็สามารถปรับแต่งหรือแต่งหน้าให้กับตัวละครของเราได้นะว่าจะอยากได้ความสวยแบบไหน <laughs> หน้ามึงเหมือนไม่อยากมาหน้ามึงเหมือนไม่อยากเล่นเกมอะไปนอนไหมอย่างเงี้ยไปนอนไหม โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยเย็น โอ้ไม่ได้เปิดคลิปนานลิ้นรัวไปเลยก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Draconia Saga นะครับผมก็เป็นเกมที่เปิดใหม่วันนี้วันแรกแต่ว่ามันเปิดลงทะเบียนให้เป็นอ่าเดือนเดือนแล้วแหละแล้วผมก็ได้ลงทะเบียนแล้วก็ login ทิ้งไว้แล้วแล้วก็สำหรับวันนี้เออคือเมื่อวานนะมันเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วแล้วผมก็เลยเข้าไปดูเอ้ยมาแล้ว commu ของ Draconia Saga เขาเปิดเล่นวันนี้ตอนเก้าโมงผมก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อมากด Draconia Saga แต่ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วอันนี้คือเพิ่งตื่นขอบคุณมากพอดีผมได้ทำการเข้ามาเล่นไว้แค่นิดหน่อยนะนิดหน่อยบอกไว้ก่อนว่านิดหน่อยเพื่อที่จะแบบมาอัดคลิปแบบ real ๆเลยนี่แง่ภาพแอนิเมชันนี่คลาสแรกก็จะมี wizard ครับผมเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะจอมเวทจอมเวทนี่คือคือผมแต่ละเกมเนี่ยของตัว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นเป็นตัว wizard เนาะจะไม่ค่อยเล่นพวกเอ่อแดนเอ่อพวก archer dancer หรือ lancer เอ่อ lan lancer lancer archer dancer lancer เออแต่เกมนี้ผม กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเล่นเป็น wizard หรือว่า lancer ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมเริ่มที่ตัว Lancer ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นตัวที่ถือโล่แล้วก็หอกหักไปหนึ่งอันครับโอเคเอาเป็นว่าเอ้ย เฮ้ยผู้หญิงก็สวยว่ะดูเรียวดิ นี่ครับผมเข้าเกมมาก็สามารถปรับแต่งหรือแต่งหน้าให้กับตัวละครของเราได้นะว่าจะอยากได้ความสวยแบบไหน <laughs> หน้ามึงเหมือนไม่อยากมาหน้ามึงเหมือนไม่อยากเล่นเกมไปนอนไหมอย่างเงี้ยไปนอนไหม นี่คมๆดูดูดันไม่เกรงใจใครโหทรงผมเขาก็มีให้เลือกเยอะนะนี่มีมัดจุกสองข้างด้วยข้างซ้ายสีชมพูข้างขวาสีเหลืองโคตรเท่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราตั้งชื่อกันเลยดีกว่าหลี เบ้ เป็นไง ชื่อหลีเบ้ คือเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งตัวของเขาเรียกอะไรนะ ใน พี ซี แล้วก็ Android แล้วก็ iOS เลยคือเล่นได้ทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ พี ซี เลยนะแต่ว่าอันนี้คือผมลองมาแล้วปุ๊บนี่กด Space Bar ในการสไลด์นะแต่นี้ผมจะใช้เป็นกดเอาเพราะมันจะสะดวกกว่าว่าไงปูเสฉวนขอแทงหนึ่งทีอึ๊บนี่เราโดนโจมตีเราก็ dash นี่กด skill หนึ่งพุ่งเอ้ย skill สองพุ่งไปก็ได้หอกปับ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 อืมเฮียโดน damage อันนี้เราปาโล่อึ๊บอืมปาโล่ไปหมุนได้นะโคตรเท่อะ ปับอืม อุ้ย อืมแม่งมี skill ด้วย อุ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หมุนหมุนหมุนเฮ้ยเรามีเพื่อนมาช่วย ตีแม่งดิ นี่ครับผมแล้วเมื่อกี้มันเป็นเออเหมือนแบบว่า เป็นไง <laughs> จับปูเสฉวนมาขี่แม่งเลยโคตรเท่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน <laughs> อย่างเงี้ยเป็นเบเบดเลยอันแนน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  ขี่ปูเสฉวน หนูลูกไม่เก็บหอยแล้วลูก
ฮ่าไล่ monster ไปจนได้
เออไล่ monster ไปจนได้เราชนะแล้ว นี่ครับผมคือรับรางวัลการดาวน์โหลดล่วงหน้าครับผมอันนี้คือผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วแต่ว่าแล้วก็ลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็รอเกมเปิดแล้วเราก็มารับของพวกนี้ได้เลยแล้วก็รางวัลลงทะเบียนสามล้านคนแรกครับผมก็จะได้เป็นเอ่ออะไรเนี่ย น้ำแฝงเหรอถาวรอ๋อการผจญภัยเริ่มต้นขึ้นแล้วยินดีต้อนรับสู่ Draconia Saga ไม่ใช่ อ๋อแล้วก็เฮ้ยได้หมวกด้วยประดับหัวคุมะมงคุมะมงคุมะมงเหรอไหนๆก็ไหนๆแล้วก็รับแม่งเลยแล้วกันทั้งสองอันเนี่ย เรียบร้อยอะไรสวมหมวกนี้ รู้สึกว่าตัวเองน่ารักขึ้นไปนี่เปิดใช้งานอะไร คิเลตเหรอบวกร้อยร้อยสี่สิบห้าเฮ้ยเท่ว่ะ ปลดล็อก อุ้ย หนูน้อยหมวกดำอ่ะ แล้วแล้วหมวกไอ้ผมกูยาวๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วนะเอาเป็นว่าแรกๆเราน่าจะต้องไฟกับไอ้สองตัวนี้ไอ้สามตัวนี้ก่อน
มาสิเข้ามาประลองกันเลย
มาซี่ นี่ไงกูแดด
ต้องเสียเวลา
พุ่งแม่งเข้าไปหอกปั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 กหลบ
หรือจะอ้อนวอนให้ข้าเมตตาก็อย่าทันนะ
อืมกูเกลียดเสียงมากเลย
ต่อยตรงไหนก็ได้
กูพบอืมอืมอืมแดดไม่ได้แดกกูหรอกอุ้ยมันมีระเบิด
เอ้ย
หอกแทง
แย่แล้ว
อืมนี่ไงครับปักไปหนึ่งที
แย่แล้ว
จะต้องใช้จุดนั้นจริงๆเหรอเนี่ย
นั่นจริงๆหรือเนี่ยนักล่าแดนตะวันตกทั้งหลาย ถอย
เอา แม่งเอ้ยมาอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็ถอดกำลัง เฮ้ย
ใช้ลูกไม้เดิมอีกเหรอเอาให้ข้าไปลงกลหรอกนะ
มันเรียกไอ เอ่อ
เจ้านั่นมีเจ็บก้นหรือ
หน้ากวดมานี่หว่า
แต่ไม่เข้าเรื่องนะ
<laughs> ขี่เจ้านั้นไม่เจ็บก้นเหรอ มึงพ่นไฟได้เหรอไอ้พ่นน้ำแข็งได้เหรอมาดิมาดิ แทงเข้าไปหนึ่งทีหลบแดด แดดโอ้ย damage ยังดีนะมันโดนน้อยๆหน่อยเอ้า ไปไหนวะเบอร์หนึ่งอ๋อ อึ๊บ ไอ้เชี่ยโคตรโกงอ่ะดูดิมันกูผู้หญิงคนเดียวโอ๊ยเจ็บ อืม ไปหอกหมุน อุ้ย แจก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 
เป็นไปได้ยังไง
เรียบร้อย โคตรอ่อนเลยว่ะ
มันยั่วโมโหพวกเราอีก ออกมาได้แล้วพี่น้องข้า
อืมอืมกูเจอมังกรอีกแล้วในเมืองมึงนี่มีแต่อะไรก็ไม่รู้อืมนี่ไง
เฮ้
เฮ้ย
กลัวขึ้นมาแล้วใช่ไหม
เหมือนมันโดนในนี่ว่ะแพรรี่กลับไปปะ อืมแทงแม่ง
หน่อย ได้ยังไง
ปล่อยโล่ ปัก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 
ว่าเอ้ยสู้พวกมันหน่อยสิพี่น้อง
อุ๊ยเจ็บ
ไอ้พวกสารเลว
อืม เรียบร้อย
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ข้าแพ้อยู่แล้ว บ้าเอ้ย
อืม
นักล่า
กูเบื่อพวกจำอวดพวกนี้วะ อ๋อเข้าในดันเมื่อกี้ปะปลดล็อกอะไรฟังก์ชันแล้วอ๋อ auto อ๋อแต่ว่าอันนี้เราสามารถอ่าใช้ auto ในการโจมตีได้นะก็คือเราปล่อยให้มันแบบ battle ของมันไปเองเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะสู้ของมันเองผมเลยคิดว่าน่าจะเลือกสายของตัวเอ่อ Ranger นี้มานะเพราะว่าหนึ่งเลยคือแม่งถึกถึกกับมี damage ด้วยแต่ถ้าสมมุติว่าเอาเอา ไอ้อะไร wizard มาเนี่ยคือมันจะแบบ ยืนใส่ skill เรื่อยๆแต่มันไม่ค่อยถึกอะมันจะบาง
ยังเหลือคอยพวกเจ้าไม่มีทางเทียบชั้นสุดเดียวข้าได้หรอก จงสั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัว
เอ้ยคุณดูถูกผมไปปะเนี่ยโอ๊ย อุ้ยอุ้ย เฮียโดนโอ๊ย อืมแทงไปดิ พลังไอ้หอกอืม อ่ะลงไปปั่นเลยอะไรวะเนี่ย โอ๊ยแรงจัง ตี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  skill จริงๆตอนนี้ผมปล่อย auto ก็ได้นะแต่ว่ามันจะได้เท่ดีในการต่อสู้ปุ๊บหลบ เฮ้ยไอชิหลบอุ๊บโอ้โดนเต็ม เฮ้ยนี่ไงเก็บก่อนเลือด
รู้สึกถึงพลังที่แท้จริงของนักล่าแดนตะวันตกหรือยังล่ะ
แทง
จัดมาซะ
ตีตีอืม
เซอร์เพนเทีย
อะไรชื่ออะไรเซอร์พันเซอร์เพนเทีย จัดการไปเลยเซอร์เพนเทียได้เดี๋ยวกูจัดการโชว์ไม่ใช่กูแต่มันเป็นมันนี่แหละ ลบ อืมเรียบร้อย
เซอร์เพนเทีย คือข้าจะเอาชนะเอง
ฮ่าฮ่า มังกรมึงแพ้แล้ว
คอยดูเถอะเดี๋ยว
อัพ skill อ่าแทง skill หนึ่งแล้วก็ไอโลปาโลนะแล้วก็อาจจะเป็นหมุนไอ skill นี้พุ่งน่าจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ การย้ายตำแหน่ง ดี เอ็ม จี อืม แต่เนี้ยคือมันเป็นตีแบบ ตีวงกว้างอ่ะมันตี splash อ่ะอันนี้น่าจะคุ้มกว่าในการลงดันหรือไม่ก็แบบตีกับมอนฟาร์มมอนยาวๆเงี้ยผมว่าน่าจะคุ้มกว่า ไม่เอาครับตอนนี้เรายังไม่เล่น auto เดี๋ยวรอว่างๆเราเอ้เขาเรียกอะไรนะตอนฟาร์มเราจะเล่น auto นะแต่อันนี้เราอยากเล่นแบบ manual ไปกันแล้วนะหมุนไหมครับหมุนอืมเรียบร้อย ปลดล็อก gallery monster เฮ้ยได้เกาะใหม่วะ รองเท้าใหม่รองเท้าใหม่ ตีไอ้นกเหี้ย ตัวมึงก็ใหญ่เกินนี่ อุ้ยเรียบร้อย มันล้มมันล้มมันล้มก็ต้องรีบซ้ำมันล้มก็ต้องรีบซ้ำหมุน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  แทงตีหอกปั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 ก อื อุ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วเอาวิ่งหนีไปไหนแล้วฉันหนุ่ม ปล่อยหอกไปเอ้ยปล่อยโล่ไป หมุนเรียบร้อย ตุยอ่าเก็บกล่องแล้วกูขโมยกล่องกัน เปิดหีบ เริ่มการเดินทางกับเจ้าหมาและน้องแมวเอิม พลาดกับซอล่าเหรอโอ้ยแมวก็น่ารักดีอะ เออแมวหรือหมาดีแต่สำหรับผมผมชอบหมามากกว่าฉะนั้นเลือกหมาแม่งเลย
ในเมื่อเลือกแล้ว ลองขึ้นขี่มันดูซิ
เฮ้ยลองขึ้นขี่มาดูนี่ให้ขี่หมาวะเนี่ย
ถ้าเริ่มคุ้นเคยแล้ว เจ้าก็ออกเดินทางเถอะ
อุ้ยมันมีหลายตัว โอเคเอาเป็นว่าเรามาเดินดำเนิน quest ของเราก่อนดีกว่า อะไรอะ เลือกพ็อกลี่ที่คุณจะทำสัญญาคุณจะได้รับคู่หูที่พึ่งพาได้ในการผจญภัย มาเป็นกันเถอะนะอืม อ๋อ สีสวยที่สุดคือสีดำ ทำสัญญาเรียบร้อย เออผมชอบเกมแนวประมาณนี้นะมันดูแบบ ดูตะมุตะมิดีอะอะไรนะอ๋อต้องฆ่าทั้งหมดสี่ตัวนี้ใช่ไหม มูนฟ็อกไปแล้วอุ้ยแสดงว่านี้เราก็จะได้ เอส อาร์ มาอีกหนึ่งตัวดิใช่ไหมโอเคเอาเป็นว่าตีแม่งตัวนี้เลยแล้วกัน ไม่เป็นไรครับขอเราหลบพิวๆทุกอย่างก็จะดีขึ้นหมุนไปดิ เอาแกแม่งเป็นภาษาอะไรแกเนี่ย ปึ๊บ ไม่เอาเราไม่ออโต้ เฮ้ยนี่ถ้าเราเล่นเขาเรียกอะไรนะ เออ เอา ตุยแล้วเหรอวะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าถ้าเราเล่นเป็น เอ่อไอสายอะไรวะสายนักเวทอะผมว่าเราก็สามารถไอ้นี่ได้นะเขาเรียกอะไรนะยืนแล้วใส่ skill ได้ยาวๆนะเพราะว่าแบบเหมือนว่าคู่หูของเรามันสามารถยืนแทงให้เราได้อะเออเท่ดีเหมือนกันนะเหมือนแบบมันตีแต่คู่หูเราเงี้ย เฮ้ย แม่งใส่ภาษาอะไรให้กูอีกแล้วนะ ไม่ auto สิ แทงแม่งเขาอุ้ยม้าไอยูนิคอร์นอืมอืมอืมแทงอืม อ๋ออ๋ออย่าทำเพื่อนฉัน อืม เรียบร้อยตุยครับ คือมันสามารถให้ตัวละครเพื่อนของเรามันแทงได้ว่าเออมันก็เท่ดี อะไรได้รับยูนิคอร์นหนอมาตัวสุดท้ายอะไรคริสตัลคริสตัลซ่า รางวัลท้าทายอ๋อ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนี่เราเวลสิบห้าแล้ว เออเล่นสายบิสซาร์ดน่าจะดี ตัวอะไรวะใหญ่จัง อึ๊บ หมุน ตีตีอึ๊บ
อืม ตี ขี้เด้งด้วยน่ะ เกมหมุน เป็นไงเราก็โคตรถึกเพื่อนเราก็โคตรถึกเฮียจะตายแล้วมั้งเพื่อนกูเนี่ย ปึ๊บหลบ
หมุน เฮ้ยมันชาร์จพลังว่ะ มาดิครับผมได้ทั้งระยะไกลและระยะใกล้เรียบร้อย ตุย เรียบร้อยตุยไปทั้งหมดสามตัว เกตตัวใหม่ว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบ quest ไว้ที่เลเวลสิบหกนี้ก่อนละกันเอ้ยแม่งขี่มังกรได้ด้วยว่ะเฮ้ย อย่างกับไอ้อะไรนะโดโดในเกมแบบพวก ARK พวกอะไรเงี้ยแต่เป็นโดโดแบบ พัฒนาแล้วไอ้เหี้ยยูนิคอร์นวิ่งว่อนเลย โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้ที่ผมเล่นมาในช่วงของเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสิบหกเนาะก็สำหรับ อ่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เสพอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังพอมีมุมความเป็นแบบ เออมันมันมันตะมุตะมิอ่ะเออแต่เนื้อเรื่องอ่ะมันคือแบบเราไม่ได้ไปเสพอะไรมันขนาดนั้นเนาะคือเราเสพภาพแล้วก็ความสวยงามและอีกอย่างนึงคือ นี่ครับ ความน่ารักของมันเนี่ยโคตรตะมุตะมิเลย โอเคครับผมก็ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่อ่าชอบเกมนี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เอ่อ Play Store หรือไม่ก็ iOS ได้ตามปกติเลย App Store เนาะ iOS ก็ App Store ส่วนไอ้ Android ก็ Play Store ได้ตามปกติเลยส่วน พี ซี เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บของเขาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ปังๆมากๆเนี่ยผมจะมาทำคลิปลง dungeon ต่อแล้วกันนะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหนีไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมไปแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ วิสาดไหมจะได้มาแบบเล่นจอมเวทซะหน่อยเพราะเรารู้แล้วว่ามันมีตัวแท้งได้ โอเคไปลุยเจอกันคลิปหน้าวู้แต่ แอล แอล ยังไม่ลืมนะ